สวัสดีครับ ผมกบนาครับ ผู้ใดจำความฝันของหลวงพ่อเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับ ที่ว่าฝันงวดก่อนที่ว่าเราฝันว่าขี่ขี่แตกใส่บ้านเต็มหมดบ้านเลยงวดที่ผ่านมาครับ เลขบ้านเลขที่ออกตรงๆเลยครับ เลขล่างเนาะหนึ่งสี่บ้านเลขที่หนึ่งสี่ครับ ที่ว่าฝันเราขี้แตกเต็มบ้านเลย เปื้อนเนื้อเปื้อนโต้เปื้อนจีวรเปื้อนเสื้อผ้าเราหมดเลย ออกเลขล่างครับ ตรงๆเลยหนึ่งสี่บ้านเลขที่หนึ่งสี่สองออกล่าง งวดนี้ครับ ล่าสุดเราก็ฝันอีกแล้วครับ ถือว่าเป็นฝันต่องวดเลยก็ได้ครับเราก็ได้โทรมาบอกผมนะว่าเราฝันแบบใดอีกล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกความฝันของหลวงพ่อเราเลยกันแล้วกันครับ เดี๋ยวมันสิทราบเราฝันเร็วๆหนึ่งครับ เราฝันว่า เรานอนอยู่บ้านหลังหนึ่งครับ เป็นบ้านใหม่ เรานอนอยู่บนบ้าน แต่ว่าช่วงที่ว่าเรานอนอยู่บนบ้านน่ะ คือสมัยตอนที่ว่าเรายังมันบวชนะครับเรานอนอยู่ เราก็นอน นอนผู้เดียวแล้วล่ะครับ แต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ว่ามานอนกับเราครับ มานอนคู่กับเราเลย ซึ่งบ่แม่นคน เป็นงูครับ เป็นงู อาจจะตัวบ่ใหญ่ครับ อาจจะตัวประมาณส่ำแขนส่ำแขนนี่ครับ ยาวประมาณเมตรกว่าๆงู ซึ่งในความฝันเราก็นอนจับนอนกอด แต่ว่าเราบ่รู้สึกตัวเลยครับว่าเรานอนนอนกอดนอนนอนหยังสินะ เราคิดว่าน่าจะเป็นหมอนข้างมันหยังสักอย่างครับ สักพักหนึ่งครับ เราตื่นขึ้นมาเราก็เห็นงูนอนขดแล้วก็นอนกอดงูอยู่นะครับ แล้วก็ตกใจ แต่เราตกใจนี่คือเราบ่ได้เห็นหยังนะครับ เราก็บ่ได้ตีบ่ได้ไล่งู เพราะว่างูก็บ่ได้เห็นหยังเรา สักพักหนึ่งก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ขึ้นมาบนบ้านก็มาเห็นงู ผู้เฒ่าผู้แก่ก็สิตีงูเนาะ เพราะว่างูขึ้นบ้านประมาณว่าบ่ค่อยดีปานใด ผู้เฒ่าผู้แก่ก็สิไล่ลงจากบ้านที่ตี แต่ว่าหลวงพ่อเจ็ดศูนย์น่ะเราบ่ให้ตีครับ เพราะว่างูบ่ได้เฮ็ดหยัง แต่ว่าความความบ่พอใจของผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยสิตีทั้งหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ก็เลยสิตีทั้งงู คือตอนที่ฝันที่ว่าอยู่บนบ้านนี่คือเรายังเป็นโยมนะครับเด้อเรายังเป็นโยมอยู่ ก็คือได้ไม้จับได้ไม้จับได้หินจับได้มีดก็คือสิตีก็คือสิไล่ฟันจังซี่นะครับ เราก็ปกป้องงูตัวนั้น ทั้งปกป้องนะครับทั้งทั้งทั้งเราก็ถือไม้ถือตีนำ หมายถึงว่าบ่ได้ตีงูถืองูเด้คือเราอุ้มงูไว้สิครับ กับฟาดเนื้อเอาเอาไม้ฟาดเนื้อเราจังซี่นะ หลวงพ่อเจ็ดศูนย์แล้วก็ เจ็บหมดโตครับ แล้วก็อุ้มงูโดดหน้าต่าง โดดหน้าต่างออกมา ไทย ไทยบ้านเท่านั้นเขาก็ พากันไล่ ไล่เพื่อที่จะ ตีงู แล้วก็ตีทั้งเราพร้อมเพราะว่าเราบอกบ่ฟังนะให้ปล่อยงูไปให้ให้ส่งงูมา จังซี่นะแต่ว่าเราก็บ่ส่งครับ เราก็แล่นไปเราก็หลบหาที่ซ่อนด้วยซั่น บัดพอสักพักนึงครับ พ้อคนหลายแฮง พ้อคนดักหน้าดักหลังเต็มหมดเลยสิตีงู เราก็บ่ฮู้สิจั่งใดครับ เราก็ อธิษฐาน ในในในฝันนะคือเราอธิษฐานว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้งูปลอดภัยสินะครับ ว่าเนี่ยขนคิงลุก หลังจากที่เราอธิษฐานแล้วครับฟ้ามันมืด ฟ้ามืดแล้วก็คือฝนสิตกครับแต่ว่าบ่ตกเด้ฟ้ามันมืดแบบเมฆมาเลยจังซี่นะ สักพักหนึ่ง ต่างไทบ้านต่างคนถือไม้ถือมีดถือของเพื่อที่จะมาตีงูให้ได้ แต่ว่างูตัวนั้นครับ จากที่ว่าบ่ได้เห็นหลายคนเลย ก็ลงเลื่อยอยู่ในอยู่ในดินนะครับลงเลื่อยอยู่ในดิน หลวงพ่อเจ็ดศูนย์ที่ว่าเป็นโยมแล้วก็ย่างย่างนำงูก็เลื่อยตาม สักพักหนึ่งหลังจากหลังจากที่ว่าหลวงพ่อเจ็ดศูนย์เราอธิษฐาน งูที่เลื่อยตามหลังหลวงพ่อน่ะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้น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 สูงกว่าต้นไม้อีก สูงกว่าตึกเป็นยี่สิบสามสิบชั้นเลยแล้วว่า ใหญ่แฮง จากหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ตอนเป็นโยมครับย่างไปย่างไปน่ะคือ หลวงพ่อเจ็ดศูนย์จากเป็นโยมกลายเป็นพระ งูตัวน้อยกลายเป็นงูเผือกอย่างใหญ่เลย คือหลวงพ่อเจ็ดศูนย์เราบอกว่า ตอนที่เราย่างไปจังซี่ แล้วก็งูงูอยู่สินะครับ งูอยู่ข้างหลังเราข้างหลังเราสินะนี่แล้วก็ย่างไปสิงูขึ้นอยู่สิ ใหญ่แฮงอีหลีไทบ้านที่ว่าสิตีงูตีหยังคือบ่กล้าตีออกไปหมดเลยครับ งู งูตึง เราบอกว่าเป็นงูเผือกสีขาว งูเผือกสีขาวลักษณะคล้ายๆงูเห่าเนี่ยครับ เวลาขึ้นสูงๆครับก็จะแพงสิหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ก็ ยุงสิ ใหญ่แฮงแล้วว่าใหญ่แฮงใหญ่เท่าที่ว่าบ่เคยฝันเห็นใหญ่แฮงอีหลี ใหญ่ สักพ่อสักพักหนึ่ง เราก็อยู่ซื่อแล้วก็หูหูซึกเมื่อครับ สักพักหนึ่งเราก็หูซึกเมื่อ นี่คือความฝันเรามีแค่นี้ ฝันสั้นๆครับความฝันเราบ่ได้ฝันยาวเด้เราฝันสั้นๆแต่ว่าเราอธิบาย ประมาณนี้ให้ฟังครับผมก็อธิบายประมาณนี้ให้ทุกคนฟัง ฝันแป๊บเดียว แต่ว่าจำรายละเอียดได้เป๊ะเลยล่ะว่า แต่ว่าปัญหาตรงที่ว่าบ้านที่เราขึ้นไปนอนนั่นเราบ่ฮู้ว่าบ้านอยู่ไส บ้านหลังใดเราบ่ฮู้กันครับว่าเป็นบ้านหลังใด คิดว่าน่า น่าจะ จำบ่ได้แล้วว่าคือสิบ่มาบ่บ่แม่นบ้านเลขที่ดอกเราว่าเราจำบ่ได้ แต่ว่าในความฝันคือ เราปกป้องงูจนแบบ ผู้เฒ่าผู้แก่หลายๆคน มาตีเราเนาะมาตีหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ตอนเป็นโยม จนเขียวจนเลือดซ้ำหมดเลยแล้วว่า ก่อนสิว่า สิ ลุมลุมทำลายกันหลายๆแล้วก็อธิษฐานบอกว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดก็ได้ให้งูปลอดภัยสินะ พออธิษฐานแล้วปั๊บท้องฟ้าก็มืด ครึ้ม หลวงพ่อ จาก จากโยมเรากลายเป็นพระ จากงูน้อยๆกลายเป็นงูใหญ่ งูใหญ่ ขาวเผือก ตัวบักใหญ่แล้ววะ ใหญ่แฮง นี่คือ สักพักหนึ่งเราก็ว่าเราเราเราก็ตื่นครับมีแค่นี้ สรุปว่าฝันหลวงพ่อเจ็ดศูนย์ฝันเห็นงูใหญ่ แล้วก็ฝันทั้งตอนเป็นโยมนำต้องเป็นพระนำนี่คือความฝันเรามีแค่นี้ครับ เลขตามตำราเนาะที่ว่าเราเราเบิ่งมาครับมันจะมีเลขเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนผมก็จำบ่ได้ เลขตามตำราที่ว่าหลวงพ่อเจ็ดศูนย์เราเบิ่งครับมันจะมีอยู่สี่ตัว มันจะมีศูนย์ห้าเจ็ดเก้าอันนี้คือเลขที่เราเบิ่งมาถ้าหากว่าผู้ใดสิไป ไปจับแยกหรือว่าสิไป ไปจับใส่กันก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับอันนี้คือเลขเลขในตามตำรา แต่ว่าหลวงพ่อเจ็ดศูนย์นี่คือเรามักส่วนตัวแล้วครับเด้อเรามักส่วนตัวที่เราตี เรามัก เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแปด อันนี้คือเรามักส่วนตัวนะครับ แล้วก็จะมีเลขสามตัวเนี่ยเรามักส่วนตัวอีก คือสี่หกห้า สี่เจ็ดห้า สี่แปดห้าแล้วก็ศูนย์แปดห้าครับอันนี้คือเรามักส่วนตัว แต่ว่าถ้าส่วนตามตำราศูนย์ห้าเจ็ดเก้าเนี่ยผู้ใดสิไปแยกไปจับรวมกันเป็นเลขสาม สามหางสามตัวก็ได้ ก็แล้วแล้วแล้วแต่มาครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราฝันว่าเราขี้แตกอยู่ในบ้าน มันก็ออกบ้านเลขที่ครับหนึ่งสี่งวดนี้เราฝันว่านอน นอนกอดงูนอนแบบปกป้องงูแต่ว่าเราจำบ้านเลขที่บ่ได้ว่ามันเป็นบ้านหลังใด เราเลย คิดว่ามันอาจจะบ่มาบ้านเลขที่ มันอาจจะมาเลขที่เรามักก็ได้ครับ เนาะกะลองพิจารณาบังคับนี่เป็นความฝันของหลวงพ่อ เจ็ดสิบงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า หลวงพ่อเจ็ดสิบฝันเห็น งูเผือก ยังไงเลยครับ เผื่อเราสิมาให้โชคเนาะ ผมบอกเองผมก็ยังคิดว่าโอ้ อาจจะเป็นฝันดีก็ได้ครับ ลองพิจารณาบ้างครับ ก็นำเสนอทุกคนไว้ดูเพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทาง สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆมั่นๆเหมือนงวดที่ผ่านมา ถือสามตัวตรงๆอีก นะครับสวัสดีครับผม